สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ คราวนี้เป็น deck profile เอาแองเฟมาก่อนเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่อยากลองนะอยากลองว่า มัลคุธจะรับความเจ็บปวดไว้ยังไงนะครับ ก็เอาจริงๆแล้ว deck มันสามารถแบบโอ้โหคือต้องเอาของมาเผื่อคุยไว้เยอะมากเพราะว่า deck มันใช้ของได้แบบ ตามใจชอบเลยคุณจะเล่นเป็น protect 1ก็ได้ จะเล่นเป็น protect 2ก็ได้ จะเล่นกับตัวนี้ก็ได้ จะจับคู่กับตัวนั้นก็ได้คือแบบโอ้โห เรียกได้ว่า ไม่มีที่สิ้นสุด คือคุณมีของเท่าไหร่คุณใส่มาได้ทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะ เป็นอีก deck หนึ่งที่จัดมันมากนะ แล้วก็ไปลองเล่นแล้วก็สนุกนะ มันจัดได้หลายแบบไงแบบเอ้ยเบื่อแบบนี้ วันนี้ลองจัดแบบนี้ดีกว่า วันนี้ลองเล่น protect 2ดูดีกว่า ก็ถอดออก2 3 4ใบ3ใบเล่น protect 2แล้ว เบื่อเล่น protect 2แล้วเล่นท่านี้ดีกว่า วันนี้ลองเล่นอีกท่าหนึ่งดีกว่า ก็คือมัน deck ที่แบบว่า แองเฟจากกล่องแรกที่แบบโอ้โหไม่มีอะไรเลยยื้อเกม เจอแองเฟนี่คือแบบโอ้ยเล่นเวลาหมดเวลาแน่ ถ้าไปแข่งเจอแองเฟเนี่ยหมดเวลาแน่ยื้อเกิน คราวนี้แบบเกมมันค่อนข้างจะทำให้เกมบุกเร็วได้ทำให้ปิดได้เร็วด้วยแถม ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของมันที่คุณพ่อเห็นเลยคือมันต้องค่อนข้างที่จะใช้สมองในการเล่นค่อนข้างเยอะกว่า deck อื่น เพราะว่าแบบต้องมีโอเค ตรงนี้เราไม่ตีหรือว่าตรงนี้เราตีแต่ว่าเราต้องกันตรงนี้ตรงนี้คนนี้เขา ตัวนี้ตีเข้า van เราต้องปล่อยหรือต้องการ์ดอะไรพวกนี้เนาะก็มาดูชมกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่ง deck นี้คุณพ่อจะใช้มัลคุธเมเล็กเป็นตัวยืน van หลักนะฮะ อ่ะตัวเริ่มก็ไม่ได้ฟิกเฟิกอะไรมากนะ ก็ deck มันเป็น deck มัลคุธนะ ก็เอาไอ้อ้วนนี่มาเป็นตัวเริ่มนะ เป็น เอสลอยชื่ออะไรเลสเนาะก็ เดี๋ยวทับจั่วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่าอีก Quick Shield Ticket ที่มีพลังเพิ่มพลังได้ 20,000 ขึ้นมือเนาะก็ Quick Shield เขาเปลี่ยนเป็น 20,000 แล้วก็ต้อง 20,000 นะฮะ ทำให้เราไม่ไหลตายต้นเกมได้เนาะ van ตัวหลักนะครับก็จะเป็นอาร์คเอเตอร์มัลคุธเมเล็กนะครับก็พลัง 12,000 มี protect skill auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 2ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด2ยิง1 dam ทำ damage check ได้ heal ก็ heal ได้คีก็บวกคีได้จั่วก็ได้จั่ว แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3เราจะได้ heal 1ใบนะครับ heal การ์ดเราเอง1ใบเนาะ ก็ skill บนมันซ้ำกับ skill ล่างนะฮะ Active Vanguard once per turn soul blast 1ใบ call การ์ดจาก drop zone ไม่เกิน3ใบลงช่อง rear แถวหน้าเราจะบวก 5,000 จากนั้นสร้างความเสียหายให้เรานะ1 damage ก็ มัลคุธชุบชีวิตขึ้นมาแล้วจะสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองนะครับ ความเจ็บปวดทั้งหมด เดี๋ยวมัลคุธจะรับไว้เองนะ ก็ยิงเข้าเลือด1 dam นะ ถ้าเก่งๆหน่อยก็อาจจะ ยิงเป็นคีเป็น trigger cri จั่ว heal ก็ได้ heal ขึ้นมาก็นั่นแหละ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมาก เพราะว่ามันสามารถขุดหลุมมาตัวที่เล่นกับมันอย่างเกียรติ2ที่มันจะตีบวก 10,000 บวกกับไอ้นี่อีก 5,000 เป็น 15,000 15,000 บวกอีก 9,000 เป็น24 24 ถ้าเล่น force protect 2ก็29 แรงไม่รวม boost อีก ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ทำให้ตีแรงมากๆได้เนาะแล้วก็ มัลคุธเมเล็กก็ค่อนข้าง skill น่าเล่นมากๆเนาะครับ คือแบบได้มาถึงต้องลองก่อนเลย ตัวรองที่คุณพ่อบอกว่า deck เนี้ยมันสามารถจัดตัวรองมันได้เยอะแบบเยอะมากนะ คุณพ่อใช้เป็น เซราคีเอลก่อน เพราะว่าข้อแรกเลยมันง่าย มันใช้ง่าย แล้วก็เวลาแบบหลุดเกรด2แล้วฝั่งตรงข้ามขึ้นเกรด3แล้วเผอิญว่า เซราคีเอลอยู่ใน drop zone คุณสามารถ superior เซราคีเอลจาก drop ขึ้นมาทับข้ามเกรดไปเกรด3ได้เลยเหมือนกัน ก็ เป็นตัวที่ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะก็เลยติดไว้คู่หนึ่งเนาะ12,000มี protect นะครับ Continue Barrier ใน turn เรา ถ้าเคยมีการ์ดเข้า damage zone ของเราใน turn นี้ แถวหน้าเราจะบวก 3,000จะเข้ากี่ครั้งก็ตามจะบวกแค่ 3,000 นะครับ เป็น text con เนาะ อีก skill หนึ่ง active ใน damage zone นะครับ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า และการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ damage zone เอามือหนึ่งใบเข้า damage zone ในสภาพคว่ำและเอาเซราคีเอลจาก damage zone มา ride ในช่อง van ride ปุ๊บ จะได้ protect หนึ่งใบนะครับ ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีเรื่องคุยกับน้องเซนะ อีกคู่หนึ่งคุณพ่อใช้เป็นเอลโดกิเอลนะครับ เป็น VR ของกล่องที่แล้วทำไมถึงใช้เอลโดกิเอลข้อแรกเลย มัลคุธเมเล็กไม่ขึ้นเอลโดกิเอลขึ้น เราสามารถยังเล่นได้ คือถ้าคุณไปใส่ตัวรองเยอะแล้วมัลคุธขึ้นไม่ขึ้นสามแรก เซราคิเอลยังพอไหว ก็แถวหน้าบวก 3,000 ก็ยังพอไหว แต่ว่า ถ้าเป็น เอลโดกิเอลคุณพ่อคิดว่ามีความสามารถในการที่จะเล่นได้ เพราะว่ามันสามารถตัดบอร์ด สามารถตีแรงได้อะไรพวกนี้เนาะ พลัง12,000มี protect นะฮะ auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1เลือก rear guard ของใครก็ได้ไม่เกิน2ใบ เข้า damage zone ถ้าเอาเข้า damage zone กี่ใบก็ตาม heal ตามนั้น เอาเข้า1 heal 1เอาเข้า2 heal 2เรา1เขา1 heal คนละ1นะครับ แล้วก็ ตัว อีก skill หนึ่ง auto vanguard เมื่อมันโจมตีตัวมันจะบวก 5,000 ต่อ damage หงายของคู่แข่ง1ใบก็ เผื่อแบบไม่มีเกรด3ขึ้นเลย คุณไปยืนเป็นเอลโดกิเอลยาวๆก็ได้ แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมี damage หงายเยอะ คุณก็ตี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 บวกพลังไปเรื่อยๆได้ ก็เป็นคู่ที่คุณพ่อค่อนข้างชอบนะครับ ซึ่งอย่างที่คุณพ่อบอกว่า ถ้าไม่ชอบคู่นี้มันมีตัวให้คุณปรับแต่ง deck ได้หลายแบบมากเลย มีข้อแรกคือแบบถ้าคุณเล่นมัคคุดแล้วคุณคิดว่าการเจ็บ dam ของมัคคุดแล้วคุณอาจแบบกลัวว่าจะจั่วไม่เจอมัคคุดใน turn ต่อไป คุณพ่อก็แนะนำตัวนี้ เมตากรอน เมตากรอนใส่แทนใครก็ได้ไปเลย คุณก็จะมีตัวช่วยหงาย dam ใน turn ต่อไป เพราะว่าเมกาตอน บอกว่าเมื่อ ride ทับเกรด3 blast 2 call การ์ด1ใบจาก damage zone ลงช่อง rear ก็เท่ากับว่า heal ฟรี1ใบจากคนนี้ ที่เจ็บฟรี1ใบ เจ็บฟรี1 dam ไปอันนี้ก็ heal ฟรี1 dam ให้ หรือถ้าคุณว่าท่าปิดของคุณพ่อไม่ work เพราะว่ามันไม่มีท่าแบบห้าม PG ในตอนนี้ ก็จะมี2ตัวนี้ให้เลือก ซึ่งถ้าเป็นไอตัวเนี้ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนโครงในนี้เพราะว่า มาคุสใช้ soul และมีตัวใช้ soul อีกก็คือเกรด2เกรด2ที่คุณพ่อใส่ไว้ อาจจะต้องปรับตัวเกรด2ออก ก็ได้ ก็จะเพราะมันต้อง soul blast เกรด3 2ใบ เพราะว่าไม่งั้นไอ้นี่มันจะช้า มันเหมาะกับแองเฟในอดีตที่เกมมันไม่ไว ซึ่งตอนนี้แองเฟมันสามารถทำเกมไวได้แล้วไง ก็เลยอาจจะไม่แนะนำแล้วมันต้องคว่ำ blast ทิ้งหมดด้วย บวก20,000บวกคีอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นคนนี้เนาะ ก็ถ้ามีเกรด3ใน soul บวกหมื่นทิ้งมือหนึ่งห้าม PG ก็อีกตัวหนึ่งก็ใช้ได้ก็อาจจะติด แอบไว้ใบหนึ่งก็อาจจะติดใส่แทนเซโนกิเอลไว้สักใบหนึ่งก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่ชอบ หรือถ้าคุณอยากเล่น protect 2คุณต้องใส่ เซตสี่สามตัวนี้เลย ก็ใส่คนนี้อาจจะสักใบสองใบแทนคนนี้ก็ได้สักใบหนึ่งหรือสองใบก็ได้ แล้วก็ใส่คู่นี้อย่างละสี่แทนที่เกรด2กับเกรด1เดี๋ยวคุณพ่อจะบอกที่ของสองคนนี้ให้อีกทีหนึ่งละกันนะ ก็แล้วแต่นะครับ เกรด3มันมี candidate ที่จะใส่ได้4ใบเลย นอกจากมาคุส ตัวรองอีก2ตัวเนี่ยสามารถ แล้วแต่ความถนัดความชอบเลย ซึ่งโครงนี้เล่นได้ไหมคุณพ่อบอกได้เลยว่าเล่นได้ เล่นได้สบายๆและง่ายมากด้วยนะครับ โอเค เกรด3คุณพ่อใส่ไปแค่8ใบนะ อาจจะใส่ คิดว่าถ้ามันน้อยไปอาจจะใส่เพิ่มไปได้นะครับ ก็เพิ่มไอ้พวกนี้นี่แหละ เกรด2ตัวแรกนะครับ เพราะว่า deck นี้ใช้มัคคุดเมเล็กเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นสามารถชุบจากหลุมได้อยู่แล้ว ก็จะใช้เป็น เอลรอยชายนะฮะ 9,000 shield 5,000 skill ถ้าอ่าน skill บนก่อน skill ล่างจะงง เพราะฉะนั้นพ่ออ่าน skill ล่างก่อน auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี van คู่แข่ง เอา rear guard คู่แข่ง1ใบ เข้า damage zone และให้คู่แข่ง heal 1ใบ ถ้าทำ จบการต่อสู้ retire ตัวมัน อีก skill หนึ่ง continue van rear นะฮะใน turn เราถ้าเคยมีการ์ดใบใหม่เข้า damage zone คู่แข่งใน turn นี้ บวกพลังหมื่น ถ้าเอาตัวเนี้ยตี wave แรก ปุ๊บ คุณก็จิ้ม rear หนึ่งตัวเข้า dam ให้เขา heal หนึ่ง dam skill บนจะติดเพราะว่า turn นี้เคยมีการ เข้า dam ใหม่แล้ว มันก็จะบวกหมื่น แต่ว่าตีเสร็จแล้ว retire เพราะว่ามันยิงหนึ่งตัว มันไม่ต้องเสีย blast เสีย soul เสียชีวิตแทน ซึ่ง คุณสามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยมายืน rear และเอาตัวอื่นตีเพื่อให้เขาเผื่อเขาจะปล่อยเข้า dam ก่อน ถ้าเขาปล่อยเข้า dam ปุ๊บไอ้นี่จะบวก10,000ทันทีโดยที่ไม่ต้องกด skill ล่าง ถ้าคุณแบบฝั่งตรงข้ามไม่มี rear ให้ยิงอะไรพวกนี้เจอแบบ เพลมูนหรืออะไรพวกนี้ที่ไม่มี rear ก็แค่ตีให้เข้าเลือด ก็อาจจะต้องปล่อยอยู่แล้ว เพราะว่า เขาอาจจะต้องอยากได้ dam ในการเล่นอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั่นดี แต่ว่าตีเสร็จตายนะ ถ้ากด skill ล่าง ตัวที่สามารถใส่เกียร์2ที่เล่นกับ protect 2แทนได้ก็จะเป็นเจ้านี่นะฮะ คุณพ่อติดเจ้านี่ไว้เพราะว่าคุณพ่อเล่นอย่างที่เห็นนะครับว่าเกรด3อ่ะคุณพ่อใช้โครงของกล่องที่แล้วด้วยก็คือโครงยิง ก็เลยเน้นยิงกลายเป็นแองเฟที่ยิงได้เยอะนั่นเองนะครับ ก็ใส่เป็น Fishing Gunner Fishing Gunner นะ 9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนามจากมือ soul blast 1ใบเลือก rear guard คู่แข่ง1ใบไป damage zone แล้วก็ heal 1ให้คู่แข่ง heal 1 dam อีก skill หนึ่ง auto rear guard เหมือนกัน เมื่อมันโจมตี blast 1ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อ dam หงาย1ก็เป็นตัวที่ช่วยตีแรงได้แล้วก็ตัดบอร์ดเขาได้ ซึ่งถ้าคุณจะเล่น protect 2ก็คือเซต3คนนี้ ที่ของคนนี้จะไปใส่ที่คนจะไปใส่คนนี้แทน จะเป็นตัวช่วยตีแรงอีกตัวหนึ่งแทน เพราะว่าอีกตัวหนึ่งคุณพ่ออยากให้เก็บไว้เฉยไอ้ตัวนี้มันใช้ได้หรือคุณจะไปถอดตัวนี้แทนก็ได้ คุณพ่อใส่ตัวนี้ไว้แค่3ใบนะครับ ก็อาจจะต้องไปลดที่เกรดหนึ่งออกเนาะ ก็ใส่เป็น High Need Angel 7,000 shield 5,000 auto continue rear guard ต่อจำนวน damage zone เราทุกๆ1ใบพลังบวก 5,000 อันที่คุณพ่อบอกว่าในกล่องใหม่มันมีตัวใหม่ที่พลัง 9,000 แต่ว่าบวกทุกๆ dam หงาย คิดรวมกันแล้ว deck เนี้ย dam หงายมันไม่เยอะ ต้องบอกว่าเท่าที่ลองเล่นมา มัลคุธเมเล็กมันเอา dam เราไป2 dam แล้ว dam หงายเราไม่เยอะ ใช้ไอตัวบวก 5,000 ต่อ dam หงายไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่า dam หงายมันจะมีอยู่สัก dam 2 dam แต่ไอนี่มันบวก 5,000 ต่อ dam หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี4 dam ในกรณีที่มี4 dam เท่ากัน ไอตัวนั้นมันจะตีอยู่ที่ 19,000 เพราะมัลคุธเมเล็กกินไป2 dam ตัวนั้นจะตีอยู่ที่ 19,000 ไอ้นี่จะตีอยู่ที่ 27,000 ยังไงก็แรงกว่าคุ้มกว่าในการที่จะใช้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใช้คนนี้แทนนะครับ ซึ่งถ้ามีคนนี้อาจจะไปใส่ตัวนั้นแทนก็ได้ หรืออาจจะอยากจะได้ไอตัวโครงยิงไว้ ก็อาจจะลดไอตัวเนี้ยเหลือ3ใบ แล้วไปใส่คนนี้แทนเต็ม4ถ้าคุณจะเล่นโครงยิงผสมกับ protect 2อย่างที่บอกว่า deck นี้มันสามารถหมุนท่าเล่นได้หลายท่ามากแบบว้าวค่อนข้างจะว้าวในการจัดในการเล่นนะก็ไปลองดูนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะ อย่างที่คุณพ่อบอกว่า deck มันค่อนข้างจะแบบแล้วแต่ว่าอย่างที่คุณพ่อบอกตอนแรกว่าโอเค วันนี้เราอยากจะเล่นโครงยิง เราอยากจะเล่นโครงนู้นโครงนี้ก็ จัดไปนะ อย่าให้เสีย อ่ะ ลาเมโดเก่งมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ deck นี้เก่ง พลัง 8,000 shield 10,000นะครับ Continue Barrier ใน turn เราถ้าเคยมีการ์ดเข้า damage zone คู่แข่งใน turn นี้ บวกพลัง 5,000 เป็น boost หรือตี 13,000 อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่ออยู่ใน boost ถ้าใน soul เรามีเกรด3 counter blast 1คู่แข่ง ไม่สามารถ call การ์ดพิทักษ์ได้จนจบการต่อสู้ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้retire ตัวมัน มีเกรด3ใน soul boost blast 1ตี ห้าม PG เพราะฉะนั้นไอเนี่ย มันสามารถที่จะให้ boost ให้ตัวที่ตีแรงๆได้อย่างตัวนี้คู่มัน อย่างตัวนี้หรืออย่าง ตัวนี้ก็ได้ ทุกตัวสามารถตีแรงได้หมด มีไอ้นี่ตัวเดียวที่อาจจะต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องมี2 blast หงายเพื่อว่าจะกด blast ของคนนี้กับ blast คนนี้ แต่ถ้าคุณมี4 dam ที่ไม่ต้องหงายหรือหงายแค่ใบเดียวคุณสามารถใช้คู่นี้ก็ได้ ตัวนี้จะตีที่19 19บวก1319บวกกับ13 9เป็น22 32 32แต่ว่าถ้าคุณมี4 dam ก็จะเป็น27 27บวก13 30,000 40,000ห้าม PG หรือคุณอาจจะไปต่อตูด van ที่เป็น ตัวนี้ก็ได้ฝั่งตรงข้ามไม่แทบจะแบบต้องยอม heal dam หงายตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้นี่ตีแรง แต่ถ้าต่อตูดกันมันจะเป็นถ้ามันจะแรงกว่าโรงพยาบาลแต่ถ้ามันยิ่งแบบ5 dam หรือ4 dam ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถปล่อยนะเขาต้องทิ้งหมดมือให้เรา ก็เป็นอีกคู่หนึ่งท่าหนึ่งที่คุณพ่อค่อนข้างชอบนะครับ ถ้ามันเหมือนที่บอกมันปรับได้เยอะเนาะปรับได้เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ อันนี้วางค้างไว้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคุยอีกมีคุยอีกนะ อ่ะ ใบนี้เอาจริงๆแล้วก็ คุณพ่ออยากได้มันมาเติม soul แต่ว่า ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นถ้าแบบไม่ได้ชอบหรืออะไรก็ตามหรือว่าคิดว่าอยากใส่เพิ่มก็อาจจะไปใส่ตัวนี้แทนสีเลยก็ได้ ก็ตัวที่มาเสร็จตูดได้เนาะแล้วก็เล่นคู่กับพวกเนี้ย คนนี้ ออคัตเทลแองเจิล8,000 shield 10,000 auto rear guard ไม่ลงสนามจากมือ top deck 7ใบเอามาคุดเมเล็ก1ใบจากในนั้นขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือเอาน้องเข้า soul นะครับไม่ต้องเสียมือนะแต่ว่าเสียชีวิตเหมือนกันเนาะ อ่ะ อาจจะใส่คนนี้2และไปลดที่คนนี้มาก็ได้เพื่อที่จะใส่ตัวนี้แทนอันนี้แล้วแต่คุณพ่อค่อนข้างชอบตัวนี้เพราะว่าใช้ง่ายๆนะ เป็น Helpful Intendance 8,000 shield 10,000นะครับ auto เมื่อถูกไล่ทับเอาการ์ดใบนี้เข้า damage zone ในสภาพคว่ำและ call การ์ดจาก damage zone 1ใบลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง Continue rear guard ถ้าเคยมีการ์ดเข้า damage zone ของเราใน turn นี้ ของคู่แข่งใน turn นี้ตัวมันบวก 5,000 ด้วยเก่งใช้ง่าย ก็ที่เกตหนึ่งอาจจะต้องไป weight กันเองว่าจะเอาใครออกเพื่อใส่ตัวนี้ก็มีพวกเนี้ยที่เอาออกได้2คนนี้ คนนี้อาจจะให้ใส่ไว้ก็อาจจะเอาคนนี้ออกนะ แล้วอาจจะลดคนนี้สักใบหนึ่งก็ได้ อีกตัวหนึ่งที่คุณพ่ออยากจะให้เก็บไว้เพราะว่าค่อนข้างชอบนะครับก็จะเป็นUnderlay Celestial Eat CDL 8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือ counter blast 1สลับการ์ดบนมือกับ damage zone ต้องบอกก่อนว่าสลับการ์ดบนมือกับ damage zone มันบอกว่าสลับ unit นะฮะ unit นะ unit ก็คือพวกนี้ unit นะฮะ ไอ้นี่ ไม่ใช่ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ ไม่ใช่ unit ไอ้นี่คือ gift และ Quick Shield Quick Shield ก็ไม่ใช่ unit เป็นออเดอร์เพราะฉะนั้น skill ของคนนี้จะสลับได้แค่เกรด1เกรด2เกรด3เกรด0เท่านั้น Quick Shield กับ Protect ไม่สามารถสลับเข้าไปใน Damage Zone ได้นี่แบบว่า โอเคครับ heal ฟรีหนึ่งใบครับ เพราะไม่สามารถอยู่ใน Damage Zone ได้ ไม่ได้ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ unit นะฮะ unit คือพวกนี้เท่านั้นนะฮะ unit นะมันเขียนกันไว้แล้วเนาะ แล้วก็ trigger ก็ trigger มาตรฐานแองเฟเนาะก็จะเป็นดอ PG 4ดอธรรมดา1คิ 7 แล้วก็ฮิว4นะครับ ใช้ง่ายๆ โอเค อ่ะโควิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกันทั้ง 3 ตัวก็อาจจะเพิ่มแค่ถ้าฮิวฟรีถ้ากันฟรีอะไรพวกนี้มา ซึ่งเราจะพูดถึงแค่ท่าหลักๆของเราที่เล่นเนาะก็เวลาเล่นให้ perfect จริงๆ คุณพ่อก็จะประมาณนี้ perfect ride เนาะแล้วก็ขึ้นเกรด2ขึ้นเกรด2ก็จริงๆตัวไหนก็ได้นอกจากไอ้ตัวเนี้ยใครก็ได้หมดก็อาจจะขึ้นเป็นหมอก็ได้ เพราะว่าหมอมันได้ยิงเนาะก็อ่ะ skill เกรด1ก่อนเข้า damage zone ในสภาพคว่ำแล้ว call การ์ดหนึ่งใบเจอ damage zone ลงช่อง rear แค่เนี้ยเอา van ตีก่อนได้หรืออาจจะ call อีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่แบบอ่ะตัวที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการ call ก็จะมีเจ้านี่กับเจ้านี่ ที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่าขู่ฮิตได้เนี่ยลงมาอาจจะแค่หามาคุดถ้าหามาคุดไม่เจอก็หวดก่อนเลย8,000 hit skill ตีหรือถ้าแบบคู่แข่งมี rear แบบอาจจะเล่น shadow หรืออะไรพวกนี้มี rear ก็อาจจะถอด soul แล้วยิง rear คู่แข่งก็ได้ตอนที่ไอ้นี่ลงมา เพื่อที่จะทำให้มีการเข้า damage zone คู่แข่งใน turn นี้ skill ไอ้นี่ติดบวก5,000ก็อาจจะตี8,000แปะการ9,000แล้วก็ถ้าฮิตสักเลนหนึ่งก็บวกไป5,000เป็น13,000แค่นี้ถ้าเขาไม่ตีพวกนี้ไอ้นี่ก็เต็มตัวไหลลงล่างเพราะว่าค่อนข้างเก่งเนาะอ่ะแล้วก็แองเฟปล่อยเข้า dam ถ้าเราถือมาคุดเมเล็กไว้อยู่ คุณพ่อแนะนำว่าให้เขาปล่อยให้เขาตีเรามาถึง2 dam ยังไงก็ต้องปล่อยให้เขาตีเข้า2 dam เนาะเพื่อที่จะ ride มาคุดเมเล็ก counter blast 2ถ้าแข่งเป็นเกรด2ยิงเขา1 dam ฟรีไปเลย ถ้าเขาเป็นเกรด3เราก็ฮิวของเรา1 dam แค่นี้เอง แล้วก็นี่ไหลลงมาไหลลงมาเราก็ดู drop เราว่า drop เราค่อนข้างจะดีไหม ถ้า drop เราไม่ดี คือไม่มีอะไรลง drop เลยใน turn นี้นั่นแหละคุณพ่อแนะนำว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็จะแค่ call มาตีเฉย Call พวกไอ้นี่มาตีก็ได้อย่างตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้มันดีตรงที่มันสามารถระบายไอ้พวกนี้จากใน soul มาได้ครับถ้าใน soul เรามีเจ้านี่อยู่แทนอย่างเงี้ยเราก็เอาเจ้านี่มาถอด soul แล้วก็ ยิงแล้วก็เดี๋ยวเราใช้มัลคุธเมเล็กมาไอ้นี่ก็ได้ อ่ะ ก็จะเป็นง่ายๆก็จะประมาณนี้ โอเค ให้ดีที่สุดคือเอาตัวนี้เริ่มไปเลย ตีเอา rear guard แค่หนึ่งใบเข้า damage zone แล้วก็ ตัวมันบอกเมื่อเข้า damage เมื่อทำ skill นี้ปุ๊บ จบการต่อสู้ตาย แล้วก็ skill บนก็จะติดเพราะว่าบวก10,000เจ้านี่เห็นบวก5,000 vanguard ไม่มีอะไร vanguard ก็ตีต่อ อาจจะไม่ได้กด soul blast นะ เพราะว่า เหมือนที่บอกอาจจะ soul อาจจะหลุมไม่ดีไม่มีหลุมอะไรพวกนี้นะ หรือแบบมีหลุมอาจจะ call ก็สองใบก็แล้วแต่อาจจะถอด soul เป็นเกรดสองนี้อาจจะมีแบบ shield guard 5,000 guard 10,000ไป แล้วก็ call กลับมาใหม่ก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็ตีแล้วก็ข้างนี้ตีก็ถ้ามี blast เหลือก็ blast หนึ่งบวกไป ตาม dam หงาย แค่นี้แล้วก็ขึ้นต่อไปก็แล้วแต่คุณแหละว่าคุณจะขึ้นเป็นอะไร คุณจะขึ้นเป็นมัคคุสต่อก็ได้ หรือคุณจะขึ้นเป็นเอโดกิเอลก็ได้ เพราะว่าถ้าแบบตรงนี้ปุ๊บเขาปล่อยเขา dam เยอะ แล้วเขามี dam หงายเยอะ หรือเขามี dam ขึ้นเยอะ ride เป็นเอโดกิเอลก็ค่อนข้างจะคุ้มแล้วก็ เอามือเป็นเจ้านี่ ลงมาต่อตูด van แล้วก็ใช้แค่หนึ่ง blast อันนี้ตายเนาะใช้แค่หนึ่ง blast เราก็จะเล่นได้แหละ ลงมาก็ counter blast หนึ่งใช้อย่างละ blast blast หนึ่งเอาเข้า dam คู่แข่งสองตัว คู่แข่งฮิวสองตัว ถ้าเขา มี dam หงายให้เราเราก็เล่น แล้วก็เอาตัวนี้เข้าอีกตัวหนึ่งก็ได้จากมือ ง่ายๆ อันนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างจะเป็นตัวเล่นที่ดี หรือ ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นเกียรติสองก็ได้ใช้ง่ายๆ ถ้า dam สัก3-4 dam แล้วก็ใช้น้องคนนี้ไปได้เลย ก็ตี27,000ก็สามารถเอา van วิ่งได้เลยก็ได้ แล้วก็กด skill ของตัวข้างหลัง blast หนึ่ง เมื่อกี้กด skill van ไปแล้วใช่ไหมก็ blast หนึ่งของ van blast หนึ่งของเจ้านี่ van ห้าม PG เจ้านี่สั่ง van ฮะใน soul มีเกียรติสามห้าม PG แล้วก็ บวกพลัง5,000ตาม dam หงาย แรงมากโคตรแรงเลยแหละ ถ้าเขาขึ้นเส้นสี่เส้นห้าการ์ดกันหน้ามืดอะ แล้วก็ ถ้าเขาการ์ดจนมิดก็เอา trigger ลงข้างนี้ก็ได้ อาจจะคีนี่พลังนี่ หรืออาจจะ ดูว่าฝั่งตรงข้ามมี dam หงายกี่ dam ถ้า dam หงายเยอะ พลังคีให้นี่ พลังให้นี่ หรือคีพลังนี่เลยก็ได้ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะรู้ดี heal dam หงายให้เราก็คือมีแต่ dam คว่ำเยอะ คุณก็ให้คีพลังนี่ ถ้าเราสี่ dam คีพลังนี่ปุ๊บมันจะตีออกเองที่37 37บวกอีก8,000เป็น45,000สองคียังไงก็คือหน้ามืดทุกเลน อาจจะไม่ได้อาจจะกัน PG แค่เลนนี้เลนเดียว แต่ว่า ก็ขอ PG สองข้างเลนนี้มือแตกแล้วก็ขอ PG อีกสองข้างหรืออาจจะเลนนี้มือแตกแล้วก็ขอ PG ข้างหนึ่งกับตีแรงๆอีกข้างหนึ่งก็ได้ ก็อยู่ที่แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละคนเนาะก็อย่างที่บอกโครงคุณพ่อเป็นโครง protect 1นะแต่จะสามารถ เล่นเป็น protect 2ก็ได้ ไม่เป็นไรได้เหมือนกันหมด แล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยก็ลูกเล่นเดียวกัน ก็แค่ลง rear เป็นตัวนี้แล้วก็เปิด top ตาม protect เปิด top 7แล้วก็ call หา สองคนเนี้ย จะหยิบได้ตามจำนวน protect 2อ่ะสมมติมี2 3ใบอย่างเงี้ย คุณก็หยิบได้3ตัวเลยอ่ะถ้าเจอ3ตัวเนี้ย3ตัวก็หยิบได้อย่างละตัวหรือจะเอา2คนนี้คนนี้2ตัวคนนี้1ตัวก็ได้ แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเลนที่เอามาช่วยตีแรงได้1เลนนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกมันเป็นท่าเล่นเพิ่มเติมที่เล่นได้หลายแบบของแองเฟในตอนนี้คือ deck ยืดหยุ่นมากวิธีการเล่นค่อนข้างเยอะคืออาจจะไปดูของเพื่อนๆช่องอื่นมาแล้วก็เฮ้ยไม่เหมือนคุณพ่อเลยใช่คุณพ่อก็ว่าคุณพ่อไม่ค่อยเหมือนใครหรอกเพราะว่า เขาน่าจะไม่ได้อย่างนี้กัน <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกนะ deck มันจัดได้เยอะก็คุณพ่อก็เลยพูดรวมๆคุยรวมๆให้ถึงไอตัว รองทั้งหลายแหล่ของมันด้วยนะว่า คุณอาจจะอยากเล่นเป็นเมตากอนก็ได้การันตีว่าแทนที่จะ ride เป็นตัวนี้เพลินเมื่อกี้อาจจะ ride เป็นเมกาตอน counter blast 2 heal ฟรี1 dam ก็ได้บวก 15,000 บวกคิถ้ามี dam ไหน1 dam คุณก็เอาไอ้ตัวเกต1มาต่อตูดเมกาตอนอย่างนี้ เมกาตอนจะตี2 7 2คิบวกไอ้นี่อีก 13,000 ถ้าเขามีเจ็บ dam ก็บวกอีก 13,000 เป็น 13,000 เป็น 25,000 25,000 เป็น 40,000 42,000 คีห้าม PG ก็แรงอยู่ดี ก็ได้ยังไงก็ได้หมดนะค่าเท่ากันเนาะก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับถ้างงตัวไหนคุณพ่อพูดเร็วอะไรไปยังไงก็ คอมเมนต์ข้างล่างได้หรือมีบางใบที่คุณพ่อแบบมองข้ามไป มาแนะนำเพื่อนๆได้นะอย่าลืมดูจบแล้วไปอ่านคอมเมนต์ดู description ด้วยนะเผื่อคุณพ่อ แอบมาฟังของตัวเองแล้วเฮ้ยพูดผิดนี่คุณพ่อจะมาแก้ในปักหมุดกับใน description นะครับ โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ